ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณภาพของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวี ศรีกุลา ครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง องค์ประกอบของห้องเรียนคุณภาพ องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง ครูเป็นครูมืออาชีพ หนึ่ง ครูออกแบบและจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน สอง ครูใช้สื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม สาม มีการบริหารจัดการในชั้นเรียนและสร้างสัมพันธ์เชิงบวก นักเรียนเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าแสดงออก สี่ มีการวัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย มีการวิจัยเพื่อนำมาพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สอง นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข หนึ่ง นักเรียนมีความสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สอง มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีพฤติกรรมความรู้ เจตคติ คุณธรรม ค่านิยม และการปฏิบัติเกี่ยวกับสุขภาพควบคู่ไปด้วยกัน สาม มุ่งเน้นให้ผู้เรียนใช้กิจกรรมการเคลื่อนไหว การออกกำลังกาย และการเล่นเกม กีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนา รวมทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา รวมทั้งสมรรถภาพเพื่อสุขภาพและกีฬา สี่ มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและใส่ใจเพื่อนร่วมห้อง ห้า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามัคคีในหมู่คณะ ด้านที่สาม ผู้บริหารเป็นผู้บริหารมืออาชีพ หนึ่ง สร้างความตระหนัก สอง ร่วมวางแผนและสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ สาม กำกับติดตามการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียน สี่ นิเทศภายใน ห้า มีส่วนร่วมปรับปรุงพัฒนาห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียน ด้านที่สี่ ผู้สนับสนุน หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มอบนโยบายและให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพ สอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบในการใช้งบประมาณห้องเรียนคุณภาพ สาม ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง สร้างขวัญกำลังใจ สี่ ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้การสนับสนุนห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ห้า ห้องเรียน ห้าจุดหนึ่ง สภาพห้องเรียนสะอาดเป็นระบบ ห้า ส หนึ่ง การจัดห้องเรียน ตกแต่งห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยเป็นระบบ สอง มีเอกสารธุรการ สื่อประกอบการสอน สาม ระเบียงหน้าห้อง ด้านนอกหน้าต่างสะอาดปราศจากฝุ่นและขยะ สี่ มีการจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเหมาะแก่การเรียนการสอน ห้า มีการเก็บวัสดุอุปกรณ์ สื่อการสอนเป็นระเบียบ ห้าจุดสอง มีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีทันสมัย หนึ่ง มีสื่อเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ สอง มีการส่งเสริมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในการผลิตและใช้ในการจัดการเรียนรู้ สาม มีสื่อประเภทวัสดุอุปกรณ์ ไอ ซี ที เหมาะสมสำหรับการเรียนการสอน สี่ มีมุม ป้าย แสดงผลงานนักเรียน ห้า ใช้สื่อหรือเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ห้าจุดสาม มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สอง มีสื่อวัสดุอุปกรณ์เพียงพอเหมาะกับการเรียนการสอน สาม ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ เอกสารวัดผล สี่ นักเรียนผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า มีสื่อที่ส่งเสริมการเรียนรู้